ตัวลงมาลงมาซ้ำแม่
มาเด้อ ลงมาเร็ว
สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ อีกจุดครับ
เป็นเฮ็ดออกเนาะเฮ็ดออกบ่แม่
เป็นแต่เหตุดูแต่ว่าบ่เป็นตะเกียบเพราะกับระเบิดหลาย
เอาบ่
เขาบ่ได้เด้อย่าเขาไปมั่วบ่ได้เด้ ย่างได้แต่หม่องย่างได้เด้
ประเทศไทยก็วางคือกันน่ะมันสิบ่เบิดอันนี้มันอยู่ฐานเลย
ๆอ้าวเคยเห็นกอยป่ะนั่นกอย
ใช่
ใช่
นั่นไงใบกอยน่ะ
ใช่
บ่มันแล่นลงมา
นี่
ใช่
บ่ย่าน
นี่ต้นกอย
แม่เบิ่ง
เอ้าว่า
กอยเหลือง
มาลงมากอย
กอย
มาลงมากอย
ก็ลอยลอยมีกระชายสิ
โอ้ยมาลงไม่ต้ม
กอยมันต้องมีน้ำได
กอยเหลือง
อู้กระไส้หลายเฮีย ใครล่ะมาปลูกไส้ไว้
สิไปไสล่ะนี่
ไปชูคู
ไปใส่ไปเก็บเห็ดบ่
ไปทางนะเขาบ่ให้เขาออกนอกทางดอก
เขาล้อมน้ำไว้แล้วนี่
ตอนนี้ปวดเยี่ยวก็ต้องเยี่ยวเนี่ยน้ำอยู่แล้ว
เขาห้ามเข้าทั่วที่ใด
ห้ามออกนอกเขตเด้
เบิ่งแม่หน่อยแล่น
เหยียบกับระเบิดเด้
ขี่ดิ
<laughs>
ระเบิดเหลือง
หือ
เบิ่งมีห้อยไดโนเสาร์บ่
นี่ดิระวัน คนเสียงคนหลายอยู่ดิ
เขาไปใส่ทางใต้มันมีหยังทางใต้
ถูกคู่
ฮะ
ซิกเนเจอร์ก็จะถูกคู่ไง
สถูปคู่บ่เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งสถูปคู่ครับ นึกว่าสิพาไปหาเก็บเห็ด
ได้ไปบ่เที่ยง
เอา นี่มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พร้อมตัวนี้
แล้ว
น้ำคือใสดีแท้นี่
มีเสือ
อ๋อนี่ สถูปคู่
มันยังเป็นกองกำลัง
เนี่ยครับ สถูปคู่ สร้างจากหินทรายมีรูปทรงสี่เหลี่ยม
329ตชดเหี่ยวเลยบ่
ห้ามเข้า
ห้ามเขาบ่เห็นมานั่น โอ้ยพ่อชิตะ พ่ออาชิตะ
อ๋อที่ตายเขาหามย่างไปเลยนั่น
อันนั้นเป็นป้อมอันนั้นบ่
ไปเหี่ยว
ป้อมทหาร
พ่อชิตาเพิ่นว่าให้เขาเด้
หน่วยลาดตระเวน เทิงๆบรรยากาศเป็นตา ผูเปนอนนี่รับ
เอากาแฟมาต้มกินเนาะพ่อเนาะ
สนิทเลยเนาะ
ถ้าแม่นเราถือกาแฟมาต้มกินโอ๊ยมีสาด
มื้อนั้นแม่ฮักว่าสิพามาแล้วโอ้เสียดายแม่ฮักบ่ได้มานำ
แจ่วฮ้อน
แล้วชวนมาอยู่
ฮ้อน
แม่ฮักบุรีรัมย์ สถูปคู่
เอ้านี่ป่าเห็ดเป็นตาหลายแท้ ต่อเต้ย
ลงมานี่เนี่ยมันบ่ค่อยลมเนาะขึ้นไปเทิงๆน่ะมันลม
อุ๊ย บรรยากาศดีแรงไปซื้อกาแฟบ่
คือมันมีร้านกาแฟอยู่
ย่างไปซื้อกาแฟ
หนาวจนมือแหลก <laughs> หนาวจนมือแหลก
ประวันงู
ไอ้มาตัวในป่า มันย่าน
ลมพันพัดตอง
มองทหารอยู่ตัวน่ะ คนอยู่บ้านก็มีอยู่นี่ใช่ไหม
ลัดตาคอง สระบุรี
แม่ที่แต่นั้นเห็นไหม
ดังมา วี วี
มื้อนี้ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหลายหม้องหลายจุดครับ บริเวณ
แม่เลาไปเฮ็ดอิหยัง
ผาหมออีแดงครับ
มีแต่ขยะ
พ่อที่ตา
เขาพระวิหารครับ
บรรยาย
แต่ว่า หม้องท่องเที่ยวนี่เป็นส่วนของผาหมออีแดงครับ เดียวกันครับ
ทำดีทำดีเร็ว
ถ่ายคลิปอยู่เด้พ่อ
ถ้าพี่น้อง
พ่อที่ตาทำความสะอาด
ใครบ่เคยมาเที่ยวก็ ต้องมาสัมผัสกับ
ไปที่ไหน
บรรยากาศ ช่วงหน้าฝนครับ
ก็ไปทำตรงนั้น
ถ้าบ่หน้าฝนก็เป็นหน้าหนาวครับ เพราะว่าสิมีทะเลหมอก
เราบ่ได้เชื่อสิตาเราเชื่ออมตะ
พ่ออมตะ
ทะเลหมอกอย่างงามเลยครับ
อมตะเมืองชุมแพ
อย่าจกเข้าไปนะมันจะเจองู
เอออย่าไปอันนี้ไหน บางทีเพิ่นก็มาอยู่หันไหน
เพิ่นบ่ปล่อยให้เขาไปแม่นบ่
ไม่เข้าไปได้แค่ฐานตชด
เขาไปทางไหนสิเขาไปเฮ็ดหยังมันบ่มีหยังหรอกนี่
อันตราย
เออเป็นฐาน เขา
ฐานทัพบ่
แล้วเขาจะไม่ให้เราไปถ่าย
มานี่สิเบิ่งมาเบิ่งประวัติ
เป็นฐานทัพ
ถ้าว่าจั่งซี้เขาเจ้าเป็นดาวมาอันนั้นเนาะออกค่ายลูกเสือจั่งซี้แหม
บ่ได้ดอก
ไม่ได้
ได้บ่
เขตอันตรายเด้อนี่
ไม่ได้เขตอันตราย
เอาติ บ่เห็นแต่กี้แหมเวลาไปเข้าอัน
เขาบ่ได้เข้าแบบนี้อันนี้มันเขตอันตรายแล้ว
อืม
มันชายแดนเลย
เขตชายแดนเด้นี่ ย่างออกจากหม้องเขาล้อมน้ำยังบ่ได้เด้นี่
มันมีกับระเบิดบ่
มีกับระเบิดหลาย
ไป
เราจะไปดูลิงต่อ ข้าวลิงไปหาหมู
แม่ พระเอกว่าพาไปกินกาแฟเนี่ย
กินกับไปกินที่เรากินไม่อย่างนะช่วงกินกาแฟ
ไปแล้วเขา
ป้าไปกินกาแฟปะ
บ่ล่ะก็ปวดเหี่ยวคือกันเดะเราจะไปหาห้องน้ำ
ข้างบนไงลูก
เหี่ยวกับมีอยู่ข้างเทิง
ร้านกาแฟนั่นแหละ
เฮายางมาแล้วเฮาก็ยางเมื่อ
เท่านั้นแล้ว ยางมาก็ต้องได้ยางเมื่อตัว
มานั่งเลย
ระวังข้องงาไว้นะ โอมรมตอย
ย่างบักต้อยต้อย
พวกเราที่นั่งอาบน้ำตกนี่น้ำมันจะอยู่ตรงนี้แม่นบ่ เวลามันเต็มมันจะตกลงไปแม่นบ่
เนี่ย
อุ้ยเขาไปน้ำตกบ่
เดี๋ยวต้องคิดดี
ไปน้ำตกปะ ไปน้ำตกต่อบ่
เราเพราะฉะนั้นเราอย่า
น้ำตกอะไร
น้ำตกสำโรงเกียรติหรือน้ำตก ไอ้ห้วย
โอ้เขามีไก่
มันก็จะลงจากตรงอย่างนี้
จันทร์ หรือน้ำตกภูละออ
เออ ภูระออไปว่าภูเสดยภูระออ
ภูละออไง
มันอยู่ทางใดแม่
โตบอ
ลิงตัวนั้นแหมบ่แม่นมันตกเหวแล้วบ่
บ่ตกปีนได้ มีแต่งาไม้มีแต่เครือไม้มันก็ปีนขึ้นมาเนาะ
เออตรงนี้นะมันเป็นลูกอุกกาบาตตรงนี้อย่างดีๆนะ
คนร้อง คนร้อง กระดูกเรา
บ่แม่นกระดูกไดโนเสาร์
พ่อที่ตาลงไปเดียว
<laughs> กระดูกไดโนเสาร์
เอาหยัง
ตัว
มาฉีดน้ำหอม
นี้
แล้วก็ไหลลงไปให้เราอาบ
ก่อนเหม็นเหงื่อเจ้าของ
มันตกธรรมชาติ
พวกเขากับไปเอาหนาห้องเนาะ
เฮ้ย ว่า
เหม็นเจ้าของแหม
ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราเลิกแล้ว
มา
น่าว่าอาบน้ำหอม
น้ำบ่อาบอาบน้ำหอม
อาบน้ำหอมดีกว่า
คุยยังเธอ คุยยังแก
อย่ามาใกล้ฉันนะ หอมไหม
เฮ้ย
พัดเที่ยวเส้น
ไม่ไปตรงนั้นเห็นไหมมันมีลวดหนาม เขาไม่ให้ออกนอกเส้น
เดี๋ยวมันเราก็จะยังรู้ว่ามันเจ็บมันมีแผลแต่ถ้าเราลืมมันไปเลย
โอ้
ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
เอ้ยสีน้ำหอม
ลากินเหงื่อมันออก บ่ได้ทาโคโลน
แล้วเป็นหยังคือบัวท่าแล้วหูอยู่ว่า
เขตเขาอันนั้นใส่ลวดไว้เขาบ่ให้เข้าเลย กับระเบิดหลาย
นี่บ่ที่เขาเอาคนมาขาย
นั่งยาง
ไปขึ้นไป
ตอนขึ้นมันเมื่อยแม่นบ่
มันมีรู
แดดออกแล้ว
มันมีรูไหน
ตอนนี้แดดออกแล้ว
รู้หยัง
มันมีรู
โอ้ยอย่าไปหาเบิ่ง
โอ้ยคือเมื่อยแท้วะ
ไฟศึกษาขาเดียง
โอ้เหงื่อข่อยแตกพากๆอยู่บ้านนี้
ย่อยลงบ่อุ้ย
บ่จ่อยดอก เราสิไป ซื้อกาแฟบ่
ตอนนี้แดดออกแล้วครับ
หึ
มาแต่เช้าจน แดดเริ่มออก
ลิงหลอกเจ้า
ว่าแต่พอจิตา
ฮะ
ไผกับไผเถาะ อย่าลอง
อ๋อ นี่เราสิถ่ายรูป <laughs> เดี๋ยวมันอยู่ว่าผู้ใดสิถ่าย
ไผกับไผเถาะ ตอน ตอนลงมันเหนื่อย
ขอบคุณค่ะ
เอาแต่ย่างไว้แม่นบ่
เย็นเย็นประวันเราต้องทำแบบนี้
ขอบคุณค่ะ
จะบินแล้วเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วเด้อ แล้วสิบินไปล่ะ
อย่าเฝ้าหลายใจ
ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ
พ่อที่สาหัวใจมันเต้น
ขอบคุณทุกกำลังใจครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
<laughs> เจ้าถิ่นไหนบ่
สวัสดีครับ
เจ้าหูบ่